ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถมาดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับท่านผู้โดยสารที่จะไปต่อขบวนรถโดยสาร ธรรมดาที่สองห้าเก้าเข้าเมืองกาญนะครับ ที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับวันนี้ขบวนรถได้ออกจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้โดยสารที่จะไปเมืองกาญนะครับขอให้ลงต่อรถประจำทางที่สถานีบ้านโป่งนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับท่านผู้โดยสารที่จะไปต่อรถ เข้าสายเมืองกาญนะครับ ขอให้ท่านผู้โดยสารลงต่อรถประจำทางที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาลสถานีพงมะเดื่อสถานีต่อไปครับการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ